สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวมังกรคือผู้ที่เกิด สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการ ดูดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นที่ไพ่นำดวงไพ่ Romance Angel นะคะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่ flirt แปลว่าจีบนะ จีบ give open mind นะคะจากพลังงานไพ่จะบอกว่าเขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นเปิดใจกับคุณมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกค่ะไพ่ออกมาดีนะคะโอเคค่ะเรามาดูจากไพ่ Oracle นะคะ คนมีคู่ชาวมังกรพลังงานไพ่บอกเรื่องราวของท่านว่าอย่างไร อ่าจะได้เดินทางไกลหรือมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณนะคะ ปัญหาที่ถูกปิดกั้นก็จะถูกเปิดออกได้นะคะปรับความเข้าใจกันอ่าอะไรที่เป็นประเด็นปัญหาก็จะปล่อยให้มันจบไปไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกแล้วนะคะพลังงานไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะเจ็บปวดทรมานแหละค่ะอย่างนี้ในช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะ เจอปัญหาหนักอกหนักใจใน ในสิ่งเก่าๆของเขาที่เขาจะต้อง เคลียร์นะคะซึ่งอาจารย์ก็มองว่าเขาเคลียร์ได้นะไพ่ถึงบอกว่าจะเริ่มมาจีบกันใหม่เปิดใจกันใหม่นั่นเองนะคะนี่คือพลังงานที่พวกคุณเจออยู่ปัญหานะคะในสิ่งเก่าๆที่ ที่ยังมีเรื่องต้องรับผิดชอบ เขายังรับผิดชอบใครคนเก่าหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ได้ด้วย ชาวมังกรคุณอาจจะมีใครบางคนที่คุณอยากจบแต่มันก็ยังจบไม่ได้ทันที อาจจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์ปัญหาสิ่งเก่าๆทั้งคุณและเขานั่นเองนะคะโอเคเรามาดูความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อชาวมังกรค่ะ เขาจะคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของคุณนะคะ เขาอยากที่จะบอกว่าเขาอยากที่จะดูแลคุณ ไปไหนกับคุณนะคะไปเที่ยวไป รีแลกซ์ผ่อนคลายด้วยกันอะไรประมาณนี้เขา นะคะจะพยายาม ที่จะทำให้คุณมีความสุขและรักเขามากๆให้ได้นี่คือตัวเขานะคะเขามีความพยายามอย่างมากเลยตอนเนี้ย ความเพียรพยายามของเขาที่จะต้องแบบได้ใจได้หัวใจคุณมานั่นเอง ส่วนตัวคุณล่ะชาวมังกรคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ การปลดปล่อยเป็นอิสระ การเรียนรู้กันนะคะการ สื่อสาร การพูดคุยนะคะ ความยุติธรรมความถูกต้อง ปัญหาที่มีอยู่ต้องเคลียร์ อืมคุณก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่เขาจะต้องเป็นอิสระเท่านั้นที่จะต้อง ไม่มีพันธะ คุณถึงจะเปิดใจนะคะเพราะฉะนั้น ต่อให้คุณจะพึงพอใจเขาแต่คุณจะไม่คบใครที่มีพันธะ มีอะไรที่เป็นประเด็นความไม่ถูกต้องชาวมังกรจะไม่ต้องการ คุณจะ มีพื้นที่ ที่จะไม่เปิดใจกับเขา ต่อให้เขาจะจะพยายามแค่ไหนก็ตามถ้าเขายังเคลียร์ไม่ได้นั่นเองนั่นคือความคิดของชาวมังกรเลย แล้วสรุปแล้วความรักของพวกคุณจะลงเอยแบบไหนนะคะเขาจะเขาจะจัดการปัญหาเก่าได้ไหม นะคะ ลงเอยแบบไหนนะคะไพ่จับปลาตัวโตๆเลยจับ จับอ่าเขาเรียกจับปลาแล้วก็จับมือกันหรืออืม shake hand <laughs> จับไม้จับมือเชื่อมความสัมพันธ์บอกรักว้าวดีมากเลยอ่ะ นะอืม ปัญหา ก็จะต้องคลี่คลายแล้วล่ะแบบนี้นะโอเคค่ะไพ่ดีมากเลยแปลว่า ปัญหาที่มีอยู่จะถูกปลดล็อกแล้วนะคะปลดล็อกอะไรที่มันเนี่ยมันติดอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่วันนี้คือการ balance การปรับนะคะการขอความเห็นใจ นะคะ คือความทุกข์ความกังวล มันจะไม่มีเพราะจะเคลียร์ทุกอย่างได้สามใบเนี่ยจึงสื่อถึงความสุขที่จะเกิดขึ้น จะไม่ปล่อยให้ อะไรที่เป็นปัญหาเนี่ย มาคอยทำร้ายจิตใจ ของอีกฝ่ายได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวมังกรมีเรื่องเก่าๆหรือเขามีเรื่องเก่าๆเขาก็ต้องเคลียร์ เขาต้อง ปรับ ตัวเขาเนี่ยให้ เป็นที่แบบเป็นโสดไม่ใช่มีอะไรพันธะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกิ้งก่านี่มันคือการปรับเปลี่ยนอาจารย์เลยมองไพ่วันนี้น่าจะเปลี่ยนไปทางที่ดีและมีแสงของพระอาทิตย์สาดแสงลงมาเพราะฉะนั้นปัญหาที่บอกว่ามันแก้ไม่ได้มันก็ต้องแก้ได้ นะคะอ่า ไม่ว่าจะ เขาที่มีพันธะกับสิ่งเก่าๆเขาก็มีปัญหาก่อนที่จะมาเจอคุณเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เกี่ยวกับชาวมังกรไปทำร้ายใครเพราะชาวมังกร ก็บอกอยู่แล้วไพ่บอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเรื่องใครที่มีพันธะคุณไม่เกี่ยวนั่นเองเพราะฉะนั้นคนนี้เคลียร์ให้คุณได้คุณก็น่าจะสมหวัง ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะมาขอดูใจเขาอีกครั้งค่ะ เอ่อผู้รักษาเวลาหรือรักษาอายุ ถ้าจะแปลก็แปลว่าเหมือนกับ การที่จะต้องเหมือนดูแลกันก็ได้นะ healer นะคะเป็นผู้รักษาความรักรักษาสัมพันธภาพที่ดี เอ่อ door to romance ประตูหัวใจประตูแห่งความสุขความสมหวัง สิ่งที่ อยากจะให้มันเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ขออีกใบค่ะ Uh, door to personal healing and happiness เนี่ยยิ่งเป็นสิ่งยืนยันเลยค่ะไพ่ใบนี้เหมือนฟ้าหลังฝนเราจะเห็นมีรุ้งกินน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาจะบอกเลยว่าเขาจะเติมเต็มความรักให้คุณจะ เปิด อ่าเขาเรียกว่าเปิดใจอะนะคะ keep open mind หรือเปิดประตูความรักนี่แหละที่จะ ตอบสนองความรักระหว่างคุณกับเขาให้เชื่อมโยง ด้วยประตูแห่งความรักที่มีต่อกันนั่นเองนะคะ ขอดูจากไพ่ Key of the Lover ในที่สุดคุณก็ต้องใจอ่อนค่ะไพ่บอกเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะทำให้คุณใจอ่อนเนี่ยรักเขาทนุถนอม อ่ากันและกันนะคะอาจารย์แปลอย่างนี้นะความรักจะบอกจะใจอ่อนใจละลายอ่ะน้ำแข็งละลายเนี่ย นะใจอ่อนใจละลายเพราะ รักกันนั่นเองนะคะเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีได้หัวใจไปครองนะคะ นี่คือไพ่บอกแบบนี้สำหรับคนมีคู่ค่ะมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านจะเจอผู้หญิงใจดีร่ำรวยนะคะ มีฐานะมากๆหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะก็ต้องมองมุมกลับว่าคุณจะเจอผู้ชายที่ให้เกียรติคุณดูแลคุณนะคะ สามไม้เท้าเป็นมิตรภาพที่ดีห้าเหรียญ Temperance จะไม่ให้คุณต้อง เจ็บปวดทรมานใจจะไม่ให้คุณลำบากนะคะเป็นพลังงานดีๆที่คนโสดจะเจอนะคะว่าจะเจอคนใจดี คนที่คอย support ดูแลคุณได้นะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนเกิดวันศุกร์หรือเป็นคน ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรเหมือนกันก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นชาวธนูก็ได้ค่ะแล้วยังไงสมหวังกันยังไงแค่ไหนนะคะหนึ่งดาบ อัศวินไม้ Emperor มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติก็สูงนะคะ หรือเป็นทหารตำรวจ เป็นวิศวกร เป็นสจวตนักบิน เป็นแอร์โฮสเตส อุ้ยสมหวังมากๆเลยค่ะ คนโสดชาวมังกร อ่าดูไพ่ใบสุดท้ายสิคะ ไพ่คู่รักขึ้นมาเลยค่ะ อ่า Two of Cups นะ ท่านจะสมหวัง เพราะคนนี้เข้ามาเขามั่นใจเลยว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแน่นอนค่ะ Emperor เด็กถือถ้วยแล้วก็สองถ้วย พวกคุณจะต่างคนต่างชอบกัน มีความรู้สึกว่ามันพัฒนา มันมี passion ต่อกันอย่างมากเลยค่ะ คนโสดอาจารย์ก็ขอให้คนโสดและคนมีคู่สมหวังมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ